สวัสดีครับ ผมจโนแมนครับผม <laughs> สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox กันใน map Toilet Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ก็แน่นอนนะนี่เลย นี่ตรงนี้เลย เทศกาลคริสต์มาสนั่นเอง ตรงนี้เลยนะครับ เป็นพื้นที่อีเวนต์นะ จริงๆก็มานานแล้วนะ แต่ผมเพิ่งมีเวลามาทำนะ ต้องขออภัยจริงๆแต่ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็คือในส่วนของคริสต์มาสอีเวนต์นะครับ ก็จะมีให้ทำภารกิจรับของขวัญอะไรพวกนี้นะ ผมก็ทำภารกิจมาได้ประมาณหนึ่งแล้ว ภารกิจนี้ไม่ใช่ภารกิจรายวันนะ เป็นภารกิจที่ให้ทำเพื่อปลดล็อกไปอีกขั้นเรื่อยๆพอเข้าใจไหมซึ่งการทำภารกิจแบบเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นไง และดูอย่างภารกิจนี้ครับ ไปให้ถึง 30 wave ซึ่งผมไปไม่ได้ ปัญหาคือตัวละครผมไม่ได้โหดขนาดนั้นเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็ค่อยว่ากัน แล้วก็มีในส่วนของ shop ตรงนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าเราสามารถซื้อกล่องสุ่มซานต้าได้ โดยใช้กล่องของขวัญ ไม่ได้ใช้เพชรนะ ใช้กล่องของขวัญ อันนี้ผมค่อนข้างชอบ แล้วก็ถือว่าดีมากๆ ซึ่งกล่องของขวัญที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ ที่ผมมีอยู่ 617 อัน หรือให้มันเข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือสกุลเงินใหม่สำหรับอีเวนต์นี้เนาะ โดยวิธีการได้เนี่ยก็คือการทำภารกิจ แล้วก็ตรงนี้ครับ Event Pass ก็อารมณ์คล้ายๆ game pass เหมือน map อื่นๆนั่นแหละ ที่เราจะต้องทำภารกิจปลดล็อกไปทีละระดับ ซึ่งในนี้มี 50 หรือ tier ที่ 50 นั่นแหละ เราจะได้ตัวนี้ครับ Sinister Titan TV Man ตอนนี้ผมก็ปลดล็อกมาที่ tier 7 ครับ ขั้นต่อไปก็คือ tier 8 เนาะ แล้วเราจะอัพ tier พวกนี้ได้ยังไงก็คือตรงนี้ครับ ของผม tier 7 ไป tier 8 ใช่ไหมต้องใช้ 500 XP XP นี้ก็ได้มาจาก mission ตรงนี้นี่แหละ สีเขียวๆที่เป็นรูปโล่เนาะ แล้วก็เขียนคำว่า XP เอาไว้ อ่ะ เรื่อง mission ค่อยว่ากัน เดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้ดีกว่าครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 600 กล่องของขวัญใช่ไหมผมสามารถซื้อ boost ได้ และก็สามารถซื้อเพชรได้ด้วยครับ นี่เลยนะ 400 กล่องของขวัญก็จะได้ 200 gem 2,000 กล่องของขวัญก็จะได้ 1,000 gem อะไรพวกนี้ อันนี้ค่อนข้างดีเลย แต่สำหรับผมผมจะซื้ออันนี้ครับ กล่องคริสต์มาส คือผมจะเปิดสุ่มเอาให้ได้สักตัวในนี้เพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็คือ epic แล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากได้คือระดับ legend นะ เพราะดูเปอร์เซ็นต์ครับ 40%แล้วเมื่อเทียบกับ Summon Unit ตรงนี้นะ ที่สุ่มด้วยเงินภายในเกมเนี่ยระดับ legend 1% 1% โคตรน้อยนะ ผมคิดว่าหลายๆ คนก็น่าจะพอเข้าใจแล้วว่าทำไมในนี้มันถึงดีกว่า Legendary ออกง่าย แถมมีโอกาสที่จะได้ Mythic อีกด้วยนะ เอ๊ะ อ๋อ Mythic ตัวนี้ไม่ใช่ตัวทำ damage เป็นตัวสร้างเงินครับแต่ไม่เป็นไร ขอแค่ Legendary อ่ะ อันนี้ก็น่าจะโอเคแล้ว ผมมี 600 ใช่ไหมผมจะซื้อมา 2 อันแล้วกัน ถึงผมจะซื้อมาแค่ 2 อันเนี่ย ผมก็ไม่ได้มี 2 อันนะ นี่ครับ ผมรวมของเก่าไปอีก 2 ก็กลายเป็น 4 ก็คือก่อนที่ผมจะซื้อเนี่ย ก็ได้จากการทำภารกิจนั่นแหละ 1 อัน แล้วอีกอันนึงเนี่ย อันนี้ค่อนข้างที่จะงงนิดนึง ตอนที่ผมเข้าไปเล่นใช่ไหมมีคนดันส่งอีกกล่องหนึ่งมาให้ผม อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าดวงดีหรือว่าเขาส่งผิดยังไงนะ หรือว่าตั้งใจส่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะตอนที่ผมไปอ่านในแชทเนี่ยก็ไม่ได้มีทวงกล่องอะไรนะ อันนี้ก็ขอขอบคุณละกัน ไม่รู้ว่าใครเนาะ ไม่ได้สังเกตอ่านชื่อสักเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าผมก็มีทั้งหมด 4 กล่อง กล่องแรกนะครับ 3 2 1 let's go อุ๊ย โอ้โห โอ้โห ไม่ใช่ damage แต่เป็นตัวทำเงิน และเป็นตัวทำเงินตัวแรกของผมเลย โอ้โห จะดีใจดีไหม <laughs> เพราะผมคาดหวังที่จะได้ไอ้นี่ฮะ ตัวทำ damage เนาะแต่ไม่เป็นไรถือว่าได้ตัวทำเงินมาก็ดีเหมือนกัน มาฮะ กล่องที่ 2 3 2 1 โอ้โห Reindeer Speakerman damage 250 ถึง 1,000 ระยะ 15 ถึง 28 cooldown 0.2 ขึ้นไป 0.5 <laughs> มันใช่ไหมไม่เป็นไร ก็ถือว่าโจมตีเร็วอยู่ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะใส่เลขผิดนะ DPS 500 ถึง 5,000 ผมจะเปรียบเทียบกับตัวนี้แล้วกัน Monster Speaker Man เพราะว่าตัวนี้คือตัวทำ damage ที่ดีที่สุดเท่าที่ผมมี ถ้าไม่นับเจ้าเฮลิคอปเตอร์เนาะ damage เริ่มต้นของ Monster เนี่ยจะสูงกว่านะ แต่ว่า damage ตอนช่วงอัพเต็มเนี่ยก็เท่ากัน cooldown นะครับ 2 วิไปถึง 0.5 อันนี้นานกว่าเห็น DPS เนี่ย 200 ไปถึง 2,000 อันนี้คือประเด็นฮะ ประเด็นคือผมทำ damage ต่อวินาทีได้แค่ 2,000 มันน้อยมาก ระยะก็ 18 ถึง 25 ก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้ว Reindeer Speakerman ดีกว่า สรุปตอนนี้ Reindeer Speakerman เนี่ยก็เป็นตัวที่ทำ damage สูงที่สุดเท่าที่ผมมีแล้ว มาครับกล่องที่ 3 3 2 1 โอ้โห โอ้โห กล่องสุดท้ายนะครับ Regen ขอ regen มาจัดเซตไปเล่นใน map event กันดีกว่า โอเค ผมคิดว่าน่าจะสู้ได้นะ นี่ map นี้จะมีอยู่ 2 ทางด้วยกัน ทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาตรงนู้น แล้วก็จะมาบรรจบกันตรงนี้เนาะ แล้วก็มีแยกตรงนี้อีกนิดนึงที่ค่อนข้างน่ารำคาญ <laughs> ไม่รู้เขาจะออกแบบมาทำไมให้เป็นแบบนี้เนาะ ไม่เป็นไร วางไปก่อนฮะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมาแล้ว ณ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงก่อนดีนะ จะรอเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อเรนเดียร์ไปเลยไหม หรือว่าวางตัวทำเงินไปก่อน ขอคิดแป๊บนึงนะ ผมคิดว่า wave แรกๆเนี่ยเจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์น่าจะรับมือได้อยู่ งั้นผมจะขอวางทำเงินก่อนแล้วกัน โอเค เงิน 200 แล้วนะครับ ผมจะวางไว้สักที่แล้วกัน เอาแถวๆด้านหน้านั่นแหละ เพราะแถวๆด้านหน้านี้ผมก็คงไม่ได้วางอะไรอยู่แล้ว ขอเน้นชัวร์ไว้ก่อน <laughs> อันนี้ครับตัวทำเงินนะ เขาจะทำเงินเป็น wave ๆนะครับ คือจบ wave นึงเนี่ยเราก็จะได้เงิน ซึ่งผมจะได้เงินในแต่ละรอบอยู่ที่ 100 อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 200 นะครับ จะบวกอีก 50 ก็จะเป็น 150 นั่นเอง นี่ฮะเห็นไหมเราจะได้เงินเป็น wave ๆนะครับ ก็ถือว่าโอเค วางเรนเดียร์ไว้ซักแถวๆนี้แล้วกัน ประมาณตรงนี้แล้วกันฮะ นี่เลยนะครับเรนเดียร์ของเรามีเขาด้วย แล้วเหมือนจะมีเกาะด้วยป่ะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวอาจจะต้องลองโดนหลับสักที ถ้าโดนรอบแรกไม่เป็นไรก็แสดงว่ามีเกาะนั่นเอง damage level แรกนะครับ 250 ระยะ 15 cooldown 0.5 ถือว่าเร็วมากนะ ตอนนี้เงินผมมีอยู่ 200 แล้วผมวางเรนเดียร์ไปแล้ว ผมจะอัปเกรดตัวทำเงินก่อนแล้วกัน Let's go ได้เงินต่อรอบเป็น 150 อัปเกรดขั้นต่อไปเพิ่มอีก 150 เป็น 300 เฮ้ย น่าสนใจอันนี้ ผมจะอัพให้เป็นเลเวล 3 ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันให้ค่อนข้างสูงนะเงินนะแล้วเลเวล 2 ก็คือ โอ้โห มีเพิ่มมาอีกกล่องหนึ่งเป็น3กล่องแล้วก็นั่งอยู่บนกล่องนั่นเองผมคิดว่าผมวางแบบนี้ดีกว่า วางตัวทำเงินเนี่ยไปให้เต็มก่อนคือตัวทำเงินเนี่ยมันมี limit ของมันอยู่นะน่าจะ3ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิด1ตัวแล้วก็2ตัวเป็น3ตัวมาเงิน800นะครับอัพตัวนี้ให้เป็นเลเวล3จัดไปก็จะเปลี่ยนเป็น300ต่อรอบอัปเกรดขั้นต่อไปใช้800บวกเพิ่มอีก200เป็น500นะครับโคตรดีเลยอัพเป็นเลเวล3แล้วก็จะนั่งเป็น4กล่องแทนถ้าให้เดาขั้นต่อไปน่าจะ5กล่องเดาไม่ผิดแน่นอนอันนี้ ดูซิตัวนี้ โอ้ สวยแล้ว สวยแล้วเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่เลือด โอ้โห อันนี้หลุดเหรอเนี่ยตายแล้วมัวแต่ทำเงิน <laughs> มัวแต่ทำเงินอันนี้เพิ่มมาอีกนิดนึงน่าจะพอช่วยได้ skip wave มาได้เงินเพิ่มมาเป็น700เอาไงดีอันนี้อัพไปอีกขั้นแล้วกันแล้วก็ขอออกมาอีกตัวตอนนี้เป็นปืนกลแล้วนะครับเลี้ยวทางด้านขวาไอ้นี่เดินไป อ่ะหลุดไป <laughs> หลุดไป minigun 14,000ไม่น่าจะไหวมั้งงั้นผมวางอีกตัวเลยแล้วกัน โดนไปโดนไปโอเคต่ำกว่าหมื่นแล้วโดนหลับเอ้ย การหลับได้เหรอการหลับได้ตั้งแต่เวลแรกเลยเหรอโอ้โหโกงนะเนี่ยโอเคดีเลยฝั่งขวาหลุดมาเป็นที่เรียบร้อยดูสิจะผ่านไหมตัวนี้หลับได้นะโอ้หลับเอ๊ตัวนี้ก็ไม่เคยโดนหลับนะแต่โดนหลับได้แฮะหรือมันแล้วแต่ดวง <laughs> ไม่น่าใช่มั้งอ๋อเงินผม800แล้วนี่อัพตัวนี้เลยแล้วกันฮะเรียบร้อยเลเวล2 damage 500ระยะ20 cooldown 0.5 เท่าเดิมอัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 1,500 นี่ไง cooldown มันลดนะเขาน่าจะเขียนผิดแหละเลเวล2นี้เหมือนจะมีเกาะไหลเพิ่มขึ้นมานะครับไม่แน่ใจว่าการหลับได้เพิ่มหรือเปล่าตอนนี้ผมก็มีอยู่800เนาะผมจะอัพอีกตัวเลยดีไหมทำเงินก่อนดีกว่าทำเงินตัวนี้ใช้800นะครับอัปเกรดไปเลยแล้วกันเลเวล4ก็คือมี5กล่องจริงด้วย <laughs> ไม่ได้นั่งแล้วนะอัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 1,000 เงินที่ได้ก็จะเพิ่มมาอีก250เป็น750เนี่ยพอเวลามีตัวทำเงินแล้วมันสบายมากๆไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรเลยเสร็จได้อย่างรวดเร็วตอนนี้ผมมีอยู่ 1,500 นะครับใน wave ที่11ทีวีตัวนี้ก็อัพได้แต่แป๊บหนึ่งนะอันนี้ก็อัพเป็นเลเวล3ได้แล้วก็ตรงนู้นอีกก็ใช้ 1,500 เหมือนกันแหม่เอาตัวไหนก่อนดีโอ้โหแป๊บหนึ่งนะ wave นี้ค่อนข้างที่จะตึงมือและผมคิดว่าตัวนี้มาเลยแล้วกันเลเวล3เลเวลต่อไปใช้ 2,500 damage อยู่ที่ 800 รัศมี 25 cooldown 0.4 แล้วนะ อัปเกรดขั้นต่อไปลด cooldown อีก 0.2 แม่เร็วจัดระยะก็จะประมาณนี้เลยนะครับค่อนข้างไกลพอสมควรแต่ไม่รู้ว่าจะรับมือกับ wave นี้ได้หรือเปล่าที่มี mutant 20,000แม่เอาเรื่องอยู่เนี่ยโดนไปโดนไปโอ้โหลดเยอะมากชอบอะโอเค wave นี้น่าจะเก็บได้ไม่ยากโอเคตอนนี้เงินผมก็มีค่อนข้างเยอะแล้วผมอัปเกรดตัวนี้อีกรอบแล้วกัน Santa TV Man เนาะจากเลเวล4ก็จะกลายเป็นเลเวล5นะครับอัปเกรดไปรวมแล้วเป็น750นะครับต่อรอบขั้นต่อไปก็ใช้ 2,000 อันนี้น่าจะขั้นสุดท้ายแล้วมั้งใช้แพงเหมือนกันนะเนี่ยดูซิตอนนี้ก็มีทั้งหมด6กล่องด้วยกันเปลี่ยนเป็นนอนแล้วน่าจะยกกล่องมาเหนื่อยคือผมไม่รู้ดิผมไม่ได้รู้สึกสบายในการเล่นแบบนี้มานานแล้ว คือมีตัวทำเงินมาปุ๊บเนี่ยมันสบายมากๆนะ อันนี้พูดจริงๆเลย แน่นอนมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงในช่วงเริ่มต้น แต่พอมาได้แบบดีๆแล้วเนี่ยมันจะสบายมากๆ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 3,000 แล้วนะครับ งั้นผมเอาเงินมาอัพตัวนี้เลยแล้วกันนะ Santa TV Man นะครับ ให้เป็นเลเวล 6 อันนี้น่าจะเลเวลท้ายแล้ว อัปเกรดมา เอ้า ยังไม่ท้ายใช่ไหม มันตันเท่าไหร่นะ 2,000 ป่ะ เออ 2,000 ใช่ไหมโอ้โหใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อัปเกรดขั้นต่อไปใช้ 3,000 นะครับ จะบวกเพิ่มไปอีก 500 เป็น 1,500 ก็น่าจะอัปเกรดอีก 2 รอบ กล่องก็เพิ่มมาอีกกล่องหนึ่งเป็น 7 กล่อง นอนสบายขึ้นเอามา เงินผมมีอยู่ 3,800 ผมจะอัปเกรดตัวนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นเวลท้ายและอัปเกรดไป เรียบร้อยฮะ เลเวล max ก็จะมีลำโพงติดที่หัวไหล่ แล้วก็หูฟังอันนี้มาจากเลเวล 3 นะ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ คือ unit นี้มันสามารถกันหลับได้นะ มันจะทำมือเหมือนป้องกันอะ damage ของตัวนี้จะอยู่ที่ 1,000 ระยะ 28 cooldown 0.2 เร็วมากๆครับ ระยะก็จะประมาณนี้เลยนะ โคตรไกล เอ๊ะ ตัวนี้ขยับ ตัวนี้ไม่ขยับ What มันหนาวเหรอ <laughs> มันไม่ขยับจริงๆนะครับ แต่ว่าเกมยังดำเนินการอยู่ คือถ้าเกมมันค้างเนี่ย unit ของผมก็น่าจะวิ่งอยู่กับที่นะ เออ เนี่ยเห็นไหม toilet มันก็ยังเดินมาอยู่นะ อันนี้ไม่เดิน <laughs> น่าจะ bug แหละ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 4,800 ใช่ไหม ผมจะวาง unit ก่อนเลยแล้วกันเนาะ จากที่เห็นเนี่ยผมวางเจ้าเฮลิคอปเตอร์เต็มทั้ง 2 ตัวแล้วนะ แล้วก็ตัวทำเงินก็วางเต็มแล้วได้แค่ 3 ตัว ก็เหลือแค่ตัวนี้ฮะ เจ้าเรนเดียร์นั่นเอง เอ้า เต็มแล้วเหรอ อ๋อ มันรวมตัวอื่นด้วย โอเค วางได้แค่นี้นะ งั้นผมเอาตรงนี้ออกมาก่อน ขายมาก่อน แล้วก็ผมอยากได้ตรงนี้สักที่หนึ่งไง ปราบ มันจะคุ้มกว่าเนาะ โอเค หลังจากนี้ก็คือการอัปเกรดให้เต็มนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ 6,000 ใช่ไหม ตัวนี้เลยแล้วกัน Santa TV Man นะ เป็นเลเวล 8 ใช้ 6,000 นะครับ จะเพิ่มเงินมาอีก 500 Let's go เรียบร้อยฮะ อัพเต็มแล้ว เงินต่อรอบที่ผมจะได้คือ 2,000 แล้วก็มีเพิ่มมาอีกกล่องครับ กล่องสุดท้ายจะไม่วางแล้วนะ แต่จะถือเอา <laughs> เป็นกล่องทองด้วย โอ้โห หุยโดนยิง 3 รอบนะ กันได้ทั้ง 3 รอบเลย โคตรเจ๋งครับ อันนี้ชอบชอบ ผมจะขายตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้มาวางแถวๆนี้แทน กันระเบิด เหลือต่ำกว่าครึ่ง เหลือต่ำกว่าครึ่งแล้ว ลดอีก ลดอีก โอ้โห 203,000 เอาเรื่องอยู่นะ คือผมยังอัพไม่เต็มนะ ไอ้เจ้าพวก Reindeer Speakerman เนี่ย ดูดิฮะ ตัวนี้ยังเลเวล 1อยู่เลย <laughs> เดี๋ยวรออัพให้เต็มก่อนน่าจะรับมือได้ skip ไปเลยแล้วกัน มา ดูซิว่า wave นี้จะมีตัวอะไรตึงๆมาบ้าง ก่อนที่จะไปดูว่ามีตัวอะไรมาบ้างเนี่ย มาอัปเกรดกันก่อนดีกว่า อัพไป อัพไป แล้วก็ตัวนี้ อัพไป อัพไป เรียบร้อย เต็มทุกตัว หลังจากนี้ก็คือการฟาร์มเงิน แล้วก็เก็บเงินให้ได้มากที่สุด เพื่อที่จะได้ปรับแผนได้ในกรณีฉุกเฉินเนาะ หยุดทำไม เอ้า หยุดทำไม บั๊กอีกแล้วเหรอถามจริง <laughs> อยู่ดีๆมันก็หยุดเดินนะ เฮ้ย <laughs> นี่ผมเล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห โอ้ผมขออย่างเดียวเลยจออย่าฟ้าเกมอย่าหลุดขอแค่นี้เลยไม่ค่อยไว้ใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ผมเลยไม่ค่อยชอบเล่นเกมอะไรที่มันนานๆเนี่ยโดยเฉพาะตอนอัดคลิปเนี่ยกลัวมาก wave นี้ผมคิดว่ามันตึงมาก <laughs> wave นี้ตึงมากนะครับตัว stun นี่เรียกได้ว่าโหดๆทั้งนั้นนะโดยเฉพาะเจ้าตัวนี้ครับ เห็นไหมมันหย่อนระเบิดลงมานะแล้วก็โดนเป็นกลุ่มด้วยเลือด800,000อีกต่างหากได้อยู่ครับแต่หลุดนะตรงนี้หลุดไปไกลด้วยหลุดมาประมาณแถวๆเนี้ยนี่แหละหลุดมาเส้นนี้นะยังไม่เข้าเส้นนี้นะครับแต่ว่าถ้าเจอเลือด900,000เนี่ยน่าจะหลุด เอ้า เฮ้ยเดี๋ยวมันยังเล่นอยู่เลยนี่เนี่ยมันยังมาอยู่เลยผมแพ้ได้ไงโอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วตรงนี้นับแค่39 wave ด้วยทั้งที่ผมก็ผ่าน wave ที่40มาแล้วนะอะไรกันเนี่ยถ้าผมกด skip เนี่ยมันจะมาไหม ไม่มาแฮะก็น่าจะจบแค่ตรงนี้มันก็ไม่มีตัวอะไรหลุดไปได้นะเกมมัน bug อะทุกคนโอ้ยเซ็งจริงๆไปได้ไกลกว่านี้มากนะอ่ะมาดูที่ mission กันนะครับผมทำสำเร็จไปได้ค่อนข้างเยอะเลยอ๋อ นี่ไงมันนับให้โอเค อีเวนต์โอ้โหไปได้ยัน tier ที่18มาโอเค tier ที่20ผมก็จะได้อีกกล่องเดี๋ยวค่อยว่ากันผมคงไม่อัดคลิปเล่นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน <laughs> หวังว่าทุกคนจะเข้าใจอย่างที่เห็นเลยนะครับผมได้กล่องของขวัญมาเป็นพันกล่องเลยนะผมจะซื้อเพิ่มมาอีก3กล่องโดยใช้กล่องของขวัญ900กล่องซื้อมาเลยเรียบร้อยฮะไม่ต้องรอช้าอะไรมากมายครับสุ่มในคลิปนี้เนี่ยแหละโดยทั้งหมดนะตอนนี้ผมมี5กล่องด้วยกันและผมได้ boost มาด้วยใช่ไหม boost อยู่ไหนเอ่ย boost อยู่นี่คูณโชค2เท่า30นาทีใช้มาถือว่าต้องการตัวละครอย่างมากๆ จัดมาโอ้ epic อีกแล้วอีกตัวมาเยี่ยม เอลคาเมล่าวูแมนตัวนี้นะครับ Legendary Damage อยู่ที่200ไปถึง 1,500 ระยะ10ไปถึง40โอ้โคตรไกลตัวนี้ได้เท่าไหร่28เอง28ผมก็ว่าไกลแล้วนะอันนี้40ไกลมาก 0.25 ถึง1วิน่าจะ1วิถึง 0.25 DPS 200 ถึง 6,000 นะครับก็สูงกว่า Epic 1,100 อีกกล่องไหม Legend อีกแล้ว god หน่อยเถอะ god หน่อยมา ทีงี้มารัวๆอีกตัว <laughs> Legend ทั้งหมดเลยหมดแล้วนะครับกล่องแต่เท่าที่ผมได้มาเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม